เดี๋ยวหั่นอะไรไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป
สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้วันนี้เราจะมาทำเอ่อเห็ดเข็มทองหม่าล่ากันนะคะ ขั้นตอนแรกมาเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบกันค่ะ เราก็จะมา แกะถุงออกแล้วก็ สับขี้โคลนออกนะคะ ตรงโคนเนี่ยมันก็จะมีขี้โคลนเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็สับออกนะคะ เราห้ามให้
แค่แค่นี้
เอิ่มพุ่มพุ่มนี้แตก
อืมแค่นี้
เพราะว่า
แค่นี้
มันจะไม่ เอิ่มอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันจะไม่เกาะ
มันจะไม่กรอบนะคะ มันจะแบบมันจะไม่อิ่ม ไม่ไม่เต็มปากเต็มคำ แล้วก็หั่นไปแบบนี้เล
อืมเดี๋ยวแม่ไปล้างให้อันนี้จะหั่นอีกอันนึง
ย แล้วก็อีกอันหนึ่ง
หั่นไปครึ่ง
ใช้เป็นกี่อันก็ได้นะคะ เท่าที่ เอิ่มพอกิน
ใส่กระมัง
เท่าที่พอกินนะคะ
อันนี้หั่นออกอีกหน่อยมันดำ
เราจะเอาเห็ดที่ล้างเสร็จแล้วเนี่ย ค่อยๆจุ่มลงไปนะคะ
ลวก
ลวกนะคะค่อยๆลวก ต้มสามนาที ลวกสามนาทีนะคะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเอามาจัดจาน เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมน้ำจิ้มต่อกันนะคะ ส่วนผสมแรกของ เอ่อหม่าล่าก็คือน้ำเปล่านะคะ
พอค่ะพอทีละน้อยโอเค
และน้ำพริกเผานะคะ
เออ เราจะทำอะไรกันคะเนี่ยซอสใช่ไหม
ใช่เราจะทำซอสกันนะคะ
โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอ
และเอ่มซอสหม่าล่า ซอสหม่าล่า
โอเคเดี๋ยวเราจะตั้ง
ซอสหม่าล่า
โอเคอันนี้ชาถอย
แป๊บนึงนะแกะก่อน
ถอยมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราตั้งไฟก่อน
โอเคเราตั้ง
ก่อนเราตั้งไฟเราค่อยใส่ เราค่อยใส่ซอส
ซอส
หม่าล่า
ซอสหม่าล่าใส่ลงไป โอ้ยพ่อแม่ระวังเผ็ดนะ
ขึ้นชื่อว่าหม่าล่า
ต้องเผ็ด
อืม
แล้ว คน
อืม
แล้วขั้นต่อไปก็โคผงหม่าล่า คนทำทำการคนก่อนเคี่ยว
ทิ้ง ไม่รู้ข้างในมีอะไรนะ
โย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  ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ผงหม่าล่าเราเองนะคะ แต่ถ้าใส่ผงหม่าล่าแล้วคนเสร็จแล้วเราจะให้เชฟพิเศษเราของเรากินนะคะ
ใส่เลย
เพราะว่ากินเผ็ดมานานหลายปี นั่นก็คือพ่อของเราเอง
ใช่
เชิญมากินเลยค่ะ Come on baby
อืม ได้ละ โอ้ยตายละ
เนี่ยแหละ
ใช่เลย
รถนี่ละอ่อนวันนั้นเขาซื้อนั่นน่ะ ล่าง
ซอสของเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมา
นำไปราด
นำไปราดกับเห็ดที่
เตรียมไว้
เตรียมไว้นะคะ ไปกันเลย เรา
มาราด
ทำเรามาราด
ซอส
ซอสมาราดกันนะคะ มาราดเลย
นี่เราต้องเอียงแบบนี้เราจะได้เห็น
อุ้ยโอ้โหฉ่ำมากอะทุกคน
โอ้โห นี่จะกินได้ไหมลูก
ฉ่ำมาก
โรยงาด้วยนะคะทุกคน
ฉ่ำงาฉ่ำแล้วก็เราก็จะโรยงากันนะคะอุ้ยโอ้ยโอ้โหแม่
เป็นไงคะ น่ากินมากเลยใช่ไหมคะ
มันน่าจะ น่าจะอร่อยนะ
อือหือ
แต่ขอชิมก่อน
ชิมก่อนเลย เรียกพ่อมาชิมด้วย
โอ้กลัวเผ็ดอ่ะ
เดี๋ยวเตรียมน้ำให้ค่ะ
แป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวขอไปเตรียมน้ำก่อนเดี๋ยวเผ็ดไม่ไหวค่ะเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ
เริ่มชิมกันเลยนะคะ
โอ้น่ากินมาก
น่ากินมาก
ไม่รู้ว่าจะเผ็ดไหมนะให้แม่ชิมก่อนนะเป็นไงแม่
อืม อื้อหือ กัดไม่ขาดเหรอ
อร่อยนะมันต้องเผ็ดกว่านี้อีก
แม่แห่ต้องเผ็ดกว่านี้อีก ตัวเองยังกินไม่มี
โอ้ยพ่อแบ่งคนอื่นบ้างสิ
พ่อแบ่ง <laughs> อ่ะแบ่งแบ่งแบ่งกันพ่อแกะมาอันให้ลูก
อันเล็กๆกัน
เล็กๆลูก
เอามาห่อเอาสาหร่ายมาห่อ
อะไรห่ออืมเอาหมูไหม
มันอร่อยมากจริงๆอ่ะมันอดไม่ได้เลยอ่ะ
อืมขนาดนั้นเลยอืม
หนูขอใช้มือได้ไหม
อืม
อืม
เห็นได้
จางเค็มไปหน่อย
อืม สำหรับคนใหญ่ไงสำหรับเด็กไง
จืด
อืม
ต้องเผ็ดกว่านี้แหม
จริงมันต้องเผ็ดกว่านี้
ต้องเผ็ดกว่านี้อีก
แลบลิ้นเป็นตาแล้วเนี่ย เอ็นดูลูก เรากินด้วยกันเราก็ต้องแบบแค่นี้นิชาก็เก่งแล้วเนี่ยใช่ไหมกินเผ็ดขนาดเนี้ย
อันนี้ยังไม่ไหวเลยอ่ะ
นี่ไง
ต้องใส่อร่อยชัวร์อีกหน่อยนึง
อืม ลองดู ครั้งแรก แต่ไม่เอาแบบเผ็ดจัดจัดๆไม่ไหวไง ใช่ไหมคะ นิชาจะกินไม่ได้เลย ผักเบิร์น
ไปซื้ออย่างมาห่อ
แค่นี้
ฮะ
แค่นี้
อุ้ยร้อน
อืมเอาเลย อืม อืม
ว้าว
อืม อุ่นแล้วลูก ไม่ร้อนเท่าไหร่ละ เออเดี๋ยวระวังหก ไม่ได้ใส่ ไม่เป็นไรหรอก
กรุบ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 
อืม
หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
กับ
กับ เอ่ม
เห็ด
เห็ดเข็มทองหม่าล่านะคะ วันนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวคราวหน้า มาทำ หมู
อืม
หม่าล่ากันนะคะ อย่าลืมลองไปทำกันดูด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย